ทุกคนก็กลับมาพบกับเรากันอีกแล้วนะคะ หลังจากที่ห่างหายกันไปทั้งสัปดาห์กันเลยทีเดียวนะคะ ก็วันนี้นะคะเราจะมาแกะพัสดุกันเย้เป็นพัสดุสกุชชี่นะคะ ที่สั่งมากล่องหนึ่งแล้วก็เป็นพัสดุ giveaway หรือว่ากิจกรรมนั่นเองนะคะ ที่ไปเล่นได้มาเนาะก็เดี๋ยวเรามาเริ่มจากกิจกรรมกันก่อนนะคะ อันนี้ตื่นเต้นมากมาจาก IG another_shop นะคะนี่เลย อาจจะมองไม่ค่อยเห็นเนาะเพราะว่ามันค่อนข้างเข้มนิดนึงนะคะ ก็เป็นร้านใน IG นะคะ ซึ่งเราติดตามแล้วก็ไปเล่นกิจกรรมเขามานะคะ ซึ่งได้มาคืออันนี้ดีใจมาก คือไปรายงานตัวคนแรกแล้วก็ได้มานะคะ ก็ส่งมาแบบลงทะเบียนนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยดีกว่าเนาะว่าข้างในจะเป็นอะไรนะคะ เขาแม็กมาอย่างหนาแน่นมาก ได้แล้วค่ะ มาดูกันเลยคืออันนี้อยากได้มากนะ ตามตรงตาดาเห็นหรือยัง 1 2 3เจ้าแวบโอ้ยน่ารัก โอเคหมดแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยโอ้ยน่ารักมากเลย จะเป็น นี่ค่ะ เป็นมินิแทงเกอร์นะ เป็นแมวนะคะอุ้ยมันเล็กมากเลยอะมันเล็กกว่าที่คิดมาก น่ารักมากเลยแล้วมันก็แบบใหม่ด้วยอะ อุ้ยสโลด้วย คืออยากได้มากๆเลยนะ เป็นมินิอะสโลค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะ เดี๋ยวเราลองมาแกะกันดูดีกว่า คือกาวแน่นหนามากอะมันใหม่จริงๆอะใหม่มากๆเลย ว้าย โอเคแพ็กเกจนะ อุ้ยน่ารักมาก กลิ่นหอมมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ นี่ตัวเท่ากระจิตริดนะคะ ตัวเท่านิ้วก้อยเลย สโลนะคะ น่ารักมาก ดูความแมวของเขา <laughs> น่ารักจริงๆ อันนี้คือชอบมากเลย นี่นะ แล้วก็จะมีลายเส้นด้วย แต่น่าจะมองไม่เห็นกันเพราะมันเล็กมาก โอเค โอเคค่ะ ต่อมานะคะ มาแกะกันเป็นของร้าน pom_pomsquishy ค่ะ นี่เลยนะ เป็นร้านใน IG เหมือนกันนะคะ อันนี้ ก็จะบอกว่าของอันนี้เราก็โอ้โหตามหามานานมากนะคะ ไม่รู้ว่าจะซื้อร้านไหนดี ก็เห็นร้านนี้ขายอยู่ คือมันก็เริ่มแรแล้วใช่ไหมล่ะ โอเค ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะคะ ส่งมาแบบ EMS นะ กล่องขนาด B นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มตัดกันเลยนะคะ มีคัตเตอร์มานะ โอเค ยังไม่เห็นเลยนะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ให้เพื่อนๆดูก่อนนะคะ 1 2 3 ตาดา อ้าว oh my god นี่ค่ะ เป็น Cutie the Cat นะคะ สั่งมา2สีเลย เย่โอเค อันนี้น่าจะเป็นของแถมนะคะ เป็นขนมกุเดทามะนะคะ นี่ เป็นน้องไข่ขี้เกียจนะคะ น่ารักมาก นี่เลยนะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกัน จะเป็นอันนี้เลย โอ้ my god คือมันชิ้นใหญ่มาก แพ็กเกจก็ใหญ่ด้วย เป็น Cutie the Cat ของพิมพ์กับหวายนะคะ Heart for Chris กับ WZ Cafe เนาะ โอเค อันนี้มีแพ็กเกจ number ด้วย 744 กับ 744 กับ 657 เห็นไหม มันเขียนอยู่ข้างบนนะคะนี่ เป็นรันแพ็กเกจอะกับ 657 โอ้ my god คือนางดีมาก อุ๊ย อันนี้หอมมากเหมือนซูกัสที่ขายตามปกติเลยเป็นสีม่วงอะกลิ่นค่อนข้างองุ่นนะคะ เดี๋ยวเราลองมาบีบกันตัวนี้ โอ้ยนางจะสโลไปไหนนะคะ แพ็กเกจอลังการมาก เดี๋ยวอันนี้เราจะมารีวิวแยกให้ดูนะคะนี่ อันนี้กลิ่นอะไร โอ้กลิ่นค่อนข้างคาราเมลมากๆเลยนะคะ โอ้ยสโลมาก สโลมากๆเลย ชอบมากเลย ก็เดี๋ยวใครอยากให้รีวิวก็เมนไว้ได้เลยนะคะ ขอยังไม่แกะเนาะ เดี๋ยวไปรีวิวอีกที คลิปหน้าๆก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ โอเคค่ะ ก็จบคลิปเพียงเท่านี้สำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็ต้องขอลากันไปก่อนนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบยังไงฝากกดไลค์ Subscribe แล้วก็คอมเมนต์ให้ด้วยนะคะ อย่า dislike กันนะ บ๊ายบาย